ไม่เสียใจที่เดินขึ้นมา วิวสวยไหมคะข้างหลัง
วัดครูบาศรีวิชัย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราพามาอยู่ที่ วัดพระธาตุดอยคำนะคะ วันนี้เราจะเดินทางขึ้น ดู เดี๋ยวจะให้ดูป้าย ข้างหลังเรานี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปวัดพระธาตุดอยคำนะคะ จะเป็นบันไดขึ้นไป ถ้าใครอยากออกกำลังกายอยากเดินขึ้นไปชมวิวธรรมชาติอย่างเงี้ย สามารถขึ้นไปได้ แล้วมันก็จะมีอีกทางหนึ่งคือทาง ทางที่แบบขับรถขึ้นไปได้นะคะ แต่วันนี้เรามาทางนี้ค่ะ พาทุกคนมาดูธรรมชาติที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ อันนี้เป็นป้ายนะคะ ทางขึ้นวัดพระธาตุดอยคำ หนึ่งจุดห้า กิโล ไป ชิวๆ วันนี้ก็รับหน้าที่เหมือนคนมาเดินป่าแล้วค่ะ จะไปไหว้พระเจ้าทันใจนะคะ เผื่อ เผื่อจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น เออ ดูดูดู ดูบริเวณนี้นะคะ หนึ่งจุดห้า กิโลจะเดินขึ้นไปยังวัดพระธาตุดอยคำ ชิวๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายแล้ว สภาพก็เลยเป็นแบบนี้ เดินขึ้นมาแป๊บเดียวเองอะ เริ่มเหนื่อย อีก อีกไม่ไกลละ จะ จะถึงแล้วนะ ปลอบใจตัวเอง ว่าจะถึงแล้ว ทั้งทั้งที่ เออโหหลังจากที่พักยาวอยู่บ้านนะคะ ก็ได้มา เขาเรียกว่าอะไรนะ เดิน เดินไกลก็วันนี้แหละ เหนื่อยกว่าขึ้นดอยสุเทพอีก หนึ่งจุดห้า กิโลเนาะ หนึ่งจุดห้า กิโลเบาๆ อ้าว มันยังไม่ครึ่งทางนี่ มันต้องไปอีก โอ้ โอ้ ตรงสองข้างทาง ก็จะมีแต่แบบนี้นะคะ โอ้โห โอเค รวบรวม รวบรวม กำลัง ขออนุญาต บอกว่า หนึ่ง จุดห้า กิโล สำหรับ คนที่ไม่ค่อยออกกำลังกายนะคะ หอบเลยอะสงสัย เมื่อกี้ เดินขึ้นมาเร็วไป เข้าใจเลยว่าทำไม ต้อง ทำ ศาลาไว้ตรงเนี้ย เพื่อให้คนมาพัก หลังจากที่ เดินเสร็จ อีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดเดียวจริงๆจะ บันไดขึ้นอยู่ทางนี้ แต่ตอนนี้ เหนื่อยมาก ถ้าเราเดิน ขึ้นไปยังบันไดอะค่ะ วิวจะสวยมาก จะเห็นวิวข้างหลังแบบข้างหลังสวยงามมากเลยนะคะ เพราะว่า ตรงบันไดมันเริ่มสูงละ ขนาดแค่แบบ นิดเดียวเองนะเนี่ย เหนื่อยขนาดนี้ หายใจไม่ทัน เหนื่อยมาก โอเค เดี๋ยว เราจะ เดิน ขึ้นไปต่อนะคะตอนนี้เริ่ม สภาพ <laughs> สภาพเริ่มดีขึ้น อีกนิดเดียว เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปต่อ เหงื่อออกง่ายมาก ขนาดแบบ เดินมาแค่นี้เองอะ เราจะพาเดินขึ้นไปยังบันไดนะคะ มีคนรอเราอยู่ข้างบนละ <laughs> โอ้โห อีกนิดเดียวจะถึง แล้ว เราต้อง ชิวๆวิวดีค่ะ ไม่ ไม่เสียใจที่เดินขึ้นมา <laughs> เห็นไหม นี่ก็จะเป็น ตรงวัดพระธาตุดอยคำนะคะ นี่ป้าย เป็นทางขึ้น โอ้ ถึงแล้ว ถึง แล้ว วัด วิวสวย หลังจากที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ก็ จะเป็น วิวสวยๆที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเดินขึ้นมา อ๋ออันนี้จะเป็นแบบวิวเชียงใหม่นะคะ เห็นวิวแบบนี้ค่อยหายเหนื่อยหน่อย พามาตรง หลัง พระพุทธรูปนะคะ เอ้ย ตรงนี้ยังไม่เคยมาเลย มาดูวิวมุมนี้กัน แดดจ้า โอ้ ขนาดเดินขึ้นมานานแล้วยังไม่หายเหนื่อยเลยอ่ะ <laughs> วิวสวยไหมคะ โอเค พามาดูวิวใกล้ๆนะคะ พามาดูวิวภูเขาภูเขา นี่นะคะ เมื่อกี้ยังเห็นวิวไม่ค่อยชัดไง เราก็เลยพามาดูตรงนี้เอา ตรงนี้จะเห็นแบบ ความสวยงาม อีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้จะเป็นวิวของวัดพระธาตุดอยคำ จากที่เราเคย present ตรง วัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะ อันนี้มาดอยคำ เป็นไง เป็นไง วิวดีนะตรงนี้วิวดี เดี๋ยวเราจะพาไป กราบพระเจ้าทันใจนะคะ เป็นพระเจ้าชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าใครมาเชียงใหม่เนี่ยไม่มาพระธาตุดอยคำนะคะ แสดงว่ายังมาไม่ถึง เราต้องมาที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ เพื่อมากราบพระเจ้าทันใจ มาสักการะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ไปค่ะ เราจะไปไหว้พระเจ้าทันใจกันนะคะ นี่จะเป็นดอกมะลิที่เขานำมาไหว้เพื่อขอพรหลวงพ่อทันใจนะคะ หลังจากที่เราได้สักการะพระเจ้าทันใจแล้วนะคะ แล้วก็ขอเดินออกมาดูรอบๆนะคะ นี่จะเป็นรอบๆวัดพระธาตุดอยคำ ตรงที่หลวงพ่อทันใจอยู่ ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ให้เราออกไปนะคะ ไม่ใช่อุโมงค์สิ <laughs> ประตูนั่นแหละ ทางลอดออกไป วัดพระธาตุดอยคำนะคะ อยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นป้าย แต่ว่าที่เราเดินขึ้นมาจะน่าจะน่าเป็นหลังวัด แต่ว่าสามารถเดินขึ้นมาได้ อันนี้มีความเชื่อ เดินขึ้นมาจะได้บุญเยอะ ก็เลย ก็เลยเดินขึ้นมานะคะ คือเหนื่อยมาก กว่าจะหายเหนื่อยนี่แบบ <laughs> ก็นี่นะคะ แล้วตรงข้างหลังเนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ นี่เลย สาธุ อันนี้เขาเรียกว่า ช้างปู้ตามงาตก เป็นช้างคู่บารมีของเจ้าอนันตยศ ใครแตะตัวไม่ได้ เอางาทิ่มแทงทันที เชิญถอดรองเท้า สักการะ เราจะมาลอดใต้ท้องช้างนะคะ ต้องวนกี่รอบนะ สามรอบปะอ่ะใช่ <laughs> เขาบอกว่าลอดใต้ท้องช้างแล้วจะทำให้แบบมีโชคลาภมากขึ้น สาธุ เขาไม่ให้แตะตัวช้างใช่ไหม เราก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ลอดใต้ท้องช้างเรียบร้อยค่ะ ก็วันนี้ก็พามาวัดพระธาตุดอยคำนะคะ ก็วันนี้ก็มาสักการะเอ่อหลวงพ่อทันใจมาขอพร พาเดินขึ้นมาตั้งแต่บันไดข้างล่างนะคะ เดินขึ้นมาหนึ่งประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลนะคะ เห็นเขาบอก ก็มาสักการะหลวงพ่อทันใจเป็นอะไรที่แบบ อิ่มบุญถึงแม้จะเหนื่อยนิดหน่อย มาเชียงใหม่เนี่ยต้องมาที่วัดพระธาตุดอยคำนะคะ ถ้าแบบถ้าไม่มาเนี่ยแสดงว่ายังมาไม่ถึง <laughs> เราขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอไปก่อน บ๊ายบาย
เหี้ยตรงกูกลัวมึงตื่นมึงโกรธกูอีก